เออ น้องนะ <laughs> อะไร หนาวเปล่า หิมะตกอ่ะ หนาวเปล่า หนาว ใครชื่อฮารุยกมือ หนู ฮา จัน เปาปุ้น อิน ฮารุมีดั้งไหม ฮารุมีดั้งไหม แมว แมวไหน แมวไหน ฮารุมีดั้งไหม <laughs> อันนี้ถุงมือหรือถุงเท้า ใครสวยยกมือ ใครสวยยกมือ เออ นี่อากาศหนาวนะครับ นางนึกว่านางอยู่เกาหลี <laughs> อุ๊ย ดูน้องก็หนาว <laughs> น้องก็หนาว